ตอนนี้พอดีแวะมาประชุมที่ไทยทีหนึ่ง ก็เจอพี่ใหญ่เจอน้องวันให้ไหนสอดหมวกเลย
เอาตัว
เฮ้ยมันก็หล่อดีกว่านะหน้าตายวัน
แล้วเรา
เฮ้ยใครตัดให้อะ
พี่ใหญ่ตัด
พี่ใหญ่ตัดเหรอ
ครับทีมงานตัดเมื่อวานครับ
เออ แล้วรถเป็นไรเนี่ย
ลดความร้อนขึ้นครับผม
ความร้อนขึ้นการทำงานไม่ได้
ครับ
ฝากพี่ใหญ่เอาเรื่องลูกเป็นไงบ้าง
ก็เขาติดต่อมาแล้วครับหน่วยงานกทมเราครับ
ให้อยู่ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ลูกเกิดเมืองไทยไหมเหรอวัน
เกิดเมืองไทยครับผม
เออ นี่น้องวันคนขับรถเบอร์14 ทีแรกเป็นชาวกัมพูชาแต่เหมือนกันแหละเหมือนคนไทยแหละเออ
ครับ ครับ
ไม่เห็นต่างกันเลยเออลูกเกิดเมืองไทยเอ้าก็ต้องเป็นคนไทยดิ ก็ต้องให้เรียนได้เนาะ โอเค เออ นี่ใครตัดผมให้นะพี่ใหญ่ตัดเหรอ
พวกเราครับ
อ๋อรวมมือกัน
ช่วยกัน
ทดลอง
ไม่มีคนเรา
แล้วเดี๋ยวเรื่องโรงเรียนเขาเรียบร้อยไหม
เดี๋ยวจะเข้าไปติดต่อตอนนี้ครับเขาโทรมานัดครับ
โอเคเอาได้ไปแล้วนะ
ครับ
เอาให้ดีนะ
ครับ
แล้วก็ช่วยงานเราขอบคุณมากเลยวันเรียบร้อยดีนะลุยเต็มที่นะ นี่น้องวันคนขับมือหนึ่งเรา รอเลยโอเค
ไม่รู้ต่อครับ
โอ้ยแต่ต้มหงต้มหูเว้ย
ไม่จะรู้
ฮะ โอ้โหมันไม่ธรรมดาเว้ย อยู่ไกลๆมองไม่เห็นเฮ้ยระวังรถแก๊สมานี่พี่ทหารเรือสวัสดีครับ
ใช่ครับ
นี่นักตัดมืออาชีพมากี่คนเนี่ยทหารเรือ
มาอยู่
ทำไมจะทหารเรือทำไมต้องตัดเหล็กเก่งอ่ะเพราะอะไร ตัด
ผมอยู่เกี่ยวกับการซ่อมเรือครับ
อ๋อต้องใช้เหล็กใช่ไหมอ๋อเลยเชื่อมเก่งช่างทหารเรือขอบคุณมากนะอยู่กรมอู่เหรอเนี่ย ฝั่งนู้นฝั่งทน
อชปลครับ
อ๋อขอบคุณมากเลยทหารเรือไม่ได้ว่าตัดเหล็กเก่งขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะ นี่เดี๋ยวเหล็กมันเยอะช่วยตัดหน่อย โอ้มีหน้าเออเราก็สงสัยว่าทำไมทหารเรือตัดเหล็กเก่ง โอเค ตอนนี้เหล็กเยอะไงต้องมาตัดก่อน มากันอยู่กี่วันแล้วเนี่ยทหารเรือ มาอยู่กันกี่วันแล้ว3 วันนะลุยนะขอบคุณมากเลย เหล็กมันเยอะโอ้โห เมื่อเช้ายังสะดุดเหล็กล้มเลย อัปเดตพอดีวันนี้ประชุมสภาแต่ว่าพอดีมาอัปเดตงานที่นึงเนี่ยต้องรีบกลับไปประชุมสภาต่อ แต่ว่าเราเป็นห่วงหน้างานนิดนึงมาตาม เรื่องนิดหน่อยแต่เรียบร้อยครับก็เดินหน้าได้ดี พี่ใหญ่พาไปเหรอ
ครับ
นัดใครไว้อ่ะ
อะไรนะ
เจ้าที่เขตเหรอ
เจ้าที่ของ
เจ้าหน้าที่ไม่รู้นะแต่พี่เขาบอกว่าไปตรงเจเจมอ
อะไร สำนักอะไรอะ
อ๋อโอเค
สำนักที่เจมครับผู้ว่า
ไปได้เรียบร้อยเมื่อเช้าผมก็ล้มแต่ไม่เจ็บอะไรนะ
ผู้ว่าล้มเหรอ
เออล้มไปดูกล้องอยู่แล้วล้มเลย แต่ว่าไม่เจ็บนึกว่าจะเลือดไหลแต่ไม่ไหลเว้ยเหนียวเว้ยเออ
ครับผมครับ
มันมัวเดี๋ยวดูกล้องไงเท้าไปเกี่ยวเหล็กไม่เจ็บ
เขากำลังจะเลี้ยงโต๊ะจีน ตอนเย็นนะครับ
เลี้ยงใครอ่ะ
เลี้ยงวิญญาณ
เลี้ยงวิญญาณใครเลี้ยงอ่ะ
20 โต๊ะไอ
เฮ้ย
เอกพันธ์กับไทยครับ
อ้าวแล้วไงอ่ะแล้วใครกินอ่ะ
เนี่ยกำลังเข้ามาครับ
แล้วคนได้กินไหม
ไม่เขาเลี้ยงวิญญาณเอง
อ่ะเลี้ยงวิญญาณแล้วยังไงอ่ะ
ก็แล้วแต่ครับเลี้ยงเสร็จใครอยากทานก็ทาน
แล้วก็ถอนไปกินได้
ใช่ครับเนี่ยถึงมา
ไหนวะไหนดูดิหมายังตัวจีน
ถึงมา
โอ้โห เฮ้ย พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
เลี้ยงวิญญาณ20 โต๊ะ
เลี้ยงวิญญาณแล้วมีอาหารเป็นวิญญาณป่ะ อาหารจริงป่ะหรืออาหารวิญญาณ
ของจริงครับของจริง
เฮ้ยพูดจริงพูดเล่น เฮ้ย ตกลงอาหารจริงหรืออาหารวิญญาณ
อาหาร
โต๊ะจีนอาหารจริงเหรอหรืออาหารวิญญาณ อาหารจริงด้วยอ๋อดีมากเลย แล้วคนกินได้ไหม อ้าว
ถ้าไหว้เสร็จแล้วไม่ถือก็
อ๋อไหว้แล้วก็กินได้โอเค โอ้โหเอาจริงไว้บิน เลี้ยงโต๊ะจีนนะพวกเราก็ช่วยกัน อนุโมทนาจิตด้วยสวัสดี โอ้โหกี่โต๊ะเนี่ย20 ครับ 20 โต๊ะ มีอะไรบ้าง
มี
ข้าวผัด
ทุกอย่างเลยครับ
โอ้จริงเหรอ ไก่ย่างด้วย เอา
หรือว่าทานข้าวยังครับ
เฮ้ยข้าวกลางวันกินแล้วดีไว้เอาทำอะไรสบายใจก็ทำไม่มีปัญหา โอเคขอบคุณนะ เฮ้ยแล้วพี่ใหญ่ เมื่อเช้าได้กินโรตีอยู่ไหมเนี่ย
ครับ
ได้กินโรตีไหมเฮ้ยไม่ทันเหรอ
ไม่อยาก ไม่ทัน
เฮ้ยจริงอ่ะเอามาตั้งหลายสิบชิ้นนะ
ใช่ ครับ
เอาไปดูไอ้วันมันหน่อยไป
ได้ครับผม
ใครพาไปอ่ะ
วัน เฮ้ย
โอ้พี่ใหญ่ก็ดูเหมือนลูกเลยเว้ยเลี้ยงเหมือนลูกเลย หัวหน้า สบายดีนะ โอ้ขยันมากเลยหัวหน้าเรามาตลอดเลย คนนี้ขยันมากเลยนะ
ครับน้องก็ช่วยงานตลอด
อ๋อเก่งมากเลยฐานช่าง
อากาศกลางคืน
เอามันขี่รถเครื่องมาเลยเหรอ
เนี่ยจะเจอมอตรงนี้ครับ
เอาไปกับพี่ใหญ่พี่ใหญ่ไปด้วยไม่ต้องไป
ไปครับไป
ไปด้วยเหรอ
ครับ
โอเค ติ้งดีไว้วัน รถใครวะเนี่ย ขับมาจากบางนา ขับไปดีนะเว้ย เอาไปโชคดีมีปัญหาอะไรบอกนะเว้ยวัน ไปเดี๋ยวไปประชุมนิดนึงติดตามงานก็ก้าวหน้าได้ดี เรียบร้อยดีไหมสถานการณ์ กินอะไรกันเนี่ยมื้อไหนวะเนี่ยใครมะม่วงมาแจกวะ น่ากินดีเว้ยเอา โอเค ไม่เป็นไรขอบคุณมากเอาเลยกินกัน เมื่อวานเมื่อเช้าเรียบร้อยดีอะล้มไปแต่ว่าไม่เจ็บอะไรนะ เสียฟอร์มนิดหน่อย โอ้โหนี่เหล็กเป็นต้น อันนี้เขายึดเป็นหลักฐานไว้นะเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่ทาง กรรมการเข้ามายึดเป็นหลักฐาน เนี่ย ก็ถอนมาเป็นต้นๆเฮ้ยสวัสดี เรียบร้อยดีนะ นี่ยึดเป็นหลักฐานไหม อันนี้ก็ได้เป็นเสานะ ตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วตอนนี้ที่สีแดงนี่คือกรรมการเขายึดเป็นหลักฐานเพื่อ เอาไปตรวจสอบก็ต้องพยายามเก็บไปให้มากที่สุดนะแต่ก็ไม่ได้ง่ายนะ งั้นตอนเช้าก็จะมีหน่วยจากกรมโยธาธิการสำนักพิสูจน์หลักฐานเข้ามาเลือกชิ้นแล้วเราก็จะเลือกออกมาเก็บไว้ให้นะแล้วเดี๋ยวก็จะขนไปก็อาจจะเก็บชิ้นตัวอย่างก่อนแล้วค่อยขน หรือว่าอีกทีหนึ่งแต่เราแยกมาละ งั้นก็มีการเก็บชิ้นตัวอย่างนะเพราะว่ามีคนกังวลว่าเฮ้ย จะแบบล้างอะไรวะก็พยายามเก็บเท่าที่เก็บได้นะเนี่ยอย่างเงี้ยเก็บเอามาด้วยชิ้นนี้ นั่นคือชิ้นตัวอย่างที่ดึงออกมาเก็บไว้ ดูว่ามันได้มาตรฐานไหมอะไรเงี้ยนะ โอเคงั้นก็มีการเก็บชิ้นตัวอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีเจ้าที่จากกรมโยธามาอยู่ที่หน้างานคอยดูตลอดนะ ก็ประสานงานก็ก้าวหน้าดีแล้วตรงนี้ต่ำกว่าชั้นหนึ่งแล้วลงมาแล้วลบวันนี้แล้วก็ครบสิ้นเดือน แต่ยังมีภารกิจอีกเยอะเพราะว่ามันยังมีชั้นที่มันกองอยู่แต่ก็ต้องลุยต่อครับ ตอนนี้ไอ้โน้ตกลับมาแล้ว ไอ้โน้ตเบอร์10กับ27นี่ขาลุย ติดหัวเจาะทั้งคู่นะเพราะว่าจะเจาะแผ่นพื้น ก็ดำเนินการต่อ แล้วก็หน่วยตัดเหล็กก็ทำไปด้วยกันนะ สองคนเนี้ยตัวลุย27กับเบอร์10แล้วก็ทหารเรือก็ ตัด โอเคพวกเราที่เป็นห่วงน้องวันเขาไม่เป็นไรนะ ดูแลให้แล้ว ลูกเขาเกิดในเมืองไทยไม่น่ามีปัญหาหรอก ครับโอเคเดี๋ยวไปประชุมสภาต่อละเดี๋ยวมาตามงานนิดนึง ขอบคุณนะ ทุกคน เรียบร้อยดีครับไม่มีปัญหา เมื่อเช้าห้อยพระดีไม่เป็นไร เรามีพระที่ติดตัวตลอดเหมือนกัน แต่แค่ล้มไม่อะไรฮะ สังเกตเหล็กก็เยอะมากเลยเนี่ย ต้องม้วนม้วนม้วนแล้วก็เอาออกไป ตรงนี้ก็ลงไปต่ำกว่าชั้นหนึ่งแล้วนะตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นโพรงที่คิดว่าน่าจะมีคนอยู่เยอะ สองคันนี้เบอร์1กับเบอร์10กับเบอร์27นี่ขาลุยของเรา ตรง28ก็เป็นจุดที่เจอคนเยอะนะเจอล่าง28อ่ะเดี๋ยวเย็นนี้มาอัปเดตทีนะเดี๋ยวขอกลับไปประชุมสภาก่อน ทหารเรือนี่ก็เตรียมจะเข้าไปตัดเนาะเพิ่งนึกเราก็งงว่าทำไมทหารเรือเขาเก่งเรื่องตัดเรื่องเชื่อมอ๋อเขาเป็นเรือเหล็กเขาก็ต้องมีคนที่เชื่อมเก่ง เขาก็ส่งคนมาโหเป็น20คนนะมั้ง มาช่วยตัดเหล็กอย่างเดียวเลยเนี่ยถ้าดูเหล็กเนี่ยนะเห็นไหมว่ามันเยอะมากมันเหมือนกับ ไหมพรมเลยอ่ะ เนี่ย แล้วพวกนี้มันเหนียวเขาก็ตัดให้เป็นแล้วก็ปั้นเป็นก้อนๆแล้วเดี๋ยวขนออกไป ลุยต่อ ถ้าไม่ต้องกังวลนะเรื่องหลักฐานก็เก็บอยู่ตลอดนะก็ประสานงานกับท่านวิสุทธิ์นายช่างใหญ่ประธานกรรมการตรวจสอบเป็นรุ่นเดียวกันนะแล้วก็ส่งคนเป็นประจำเจอชิ้นไหนที่น่าสนใจก็จะเก็บเอาไว้อย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงนะ ก็พยายามเก็บให้มากที่สุดแหละ มีคอลลิ่งมีอะไรบ้าง โอเคไปแล้วครับ ตึกไม่รู้ทุบไม่ทุบผมไม่รู้นะเพราะว่าไม่ใช่ตึกเราเราดูคนให้ครบเราก็เห็นแล้วถ้าเราได้ครบคนครบก็หมดหน้าที่เรา โอเคครับขอบคุณมากนะ